สวัสดีครับ ส่งงานนะครับเป็น Fortuner นะครับ TRD นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 2.8 นะครับ เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ กล้องหน้าหลังนะครับ ความชัดระดับ 4K การเดินสายแบบเรียบร้อยนะครับ หลบสาย Airbag นะครับ ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ นี่ช่องจุดบุหรี่ก็คือตรงนี้กัน หรือ USB นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเสียบแบบช่องจุดบุหรี่ อันนี้ก็ไม่เสียบแล้วนะครับ ก็เก็บให้เรียบร้อยครับ ตัวกล้องหน้าก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สวยๆเลยเนี่ย ยึดติดแน่น อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ไม่หล่นไม่ร่วง มีระบบตัดไฟด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาดูมุมมองกล้องหลังนะครับ ว่าเก็บไว้ตรงไหน กล้องหลังก็ไม่ต้องเอาออกมาข้างนอก ก่อนหน้านี้ลูกค้าออกมาข้างนอก จะเห็นเป็นรอยเจาะเห็นไหมรอยเจาะออกมาติดไว้ตรงนี้อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ คือเก็บไว้ข้างในเลย ในเมื่อ Fortuner นะครับ มีกล้องถอยในตัวอยู่แล้วนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆก็เก็บไว้ข้างใน เวลาโดนฝนปัดน้ำฝนก็ปัดออกได้เลยนะครับ ก็จะไม่เกะกะเนี่ยคือกล้องหลังเห็นไหมสวยๆเลย ซ่อนสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยพรมอะไรก็ไม่ต้องเลอะนะครับ ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับ ก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ